สวัสดีครับ งานของพี่เผด็จนะครับนี่นะครับพี่ผมออกแบบในคอมนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเหลือลองพิมพ์นะครับ แล้วก็ ทดสอบว่ามีความคลาดเคลื่อนในรูต่างๆ หรือเปล่านะครับ แล้วก็ค่อย ติดตั้งลงไปที่ตัวลำหลังจากนั้นถ้าไม่ได้ผิดพลาดอะไรนะครับ หรือถ้าเกิดว่าผิดพลาดก็ปรับแก้แล้วก็สั่งพิมพ์ใหม่ทดลองลงบนตัวลำ ได้สมบูรณ์เมื่อไหร่ก็ ลองใส่ flight control ใส่ชุดไฟ
ครับผมนี่นะครับเรียบร้อยนะครับ ก็มี beeper ส่งเสียงได้นะครับนี่ครับเข้าไปใกล้ๆ นะครับสมมุติว่าเกิดเหตุอุบัติเหตุตกพุ่มยงพุ่มหญ้าที่ไหนครับเราก็กด buzzer เพื่อตามหาตัวลำได้นะครับผมหรือจะกดเล่นๆตอนบินก็ได้นะครับสมมติบินบินอยู่แล้วกดตัวนี้ค้างไว้ ก็ได้นะครับผม ครับผมทดสอบงานพี่เผด็จนะครับ มีทัดมีทัด ก็ลมก็แรงพอสมควรนะครับตอนนี้ตอนสายๆ ประมาณนี้ครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับผม ครับคอปเตอร์ งานดัดแปลงของพี่เผด็จครับผม เรียบร้อยครับพล N อาร์ ซี ครับ ลมแรงนะครับ แต่ก็สามารถบินสู้ลมได้ครับนี่ครับ